ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยอีกแล้วช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น คอนเทนต์ขายอะไรได้แล้วจอยก็ซื้ออะไรมานะคะ ถ้าใครติดตามจอยเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าจอยเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะ ทั้งมือหนึ่งมือสองใน eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ แล้วก็ตอนนี้จอยก็มีร้านเพิ่มอีกร้านนะคะ ก็จะเป็นบูติกออนไลน์เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่จอยซื้อเอามาขายในร้านของจอยนั่นเองนะคะโอเคเรามาเริ่มเข้าคลิปกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้จอยขายอะไรได้บ้าง ขอเริ่มด้วย รองเท้าก่อนนะคะ ปกติจอยจะไม่ค่อยซื้อรองเท้าหรือกระเป๋านะคะ มาขายในร้านส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่ที่จอยเน้นขายนะคะ แต่ว่าคู่นี้จอยไปเจอเป็นแบรนด์นะคะ ซื้อมาจากร้าน Goodwill Store นะคะ อันนี้เป็นของใหม่นะ เขายังมีราคาบอกอยู่เลยว่า 14 เหรียญ เดี๋ยวจอยจะต้องลบออกนะคะ ก็ คู่นี้ขายไปในราคา 45 เหรียญนะคะ ใน Poshmark นะคะ ให้ดู detail คือเป็นลายหนังงูอะค่ะ แล้วตรง texture อะค่ะ ก็เป็นเหมือนเกล็ดงูด้วยนะคะ แบรนด์ก็คืออันนี้สจวตนั่นเองนะคะ ถ้าใครไปเจอรองเท้าแบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งมือหนึ่งมือสองสามารถซื้อเอามาขายได้นะคะ แต่รองเท้าส่วนมากจอยเลือกนะคะ เวลาที่ซื้อจอยเลือกที่จะซื้อมือหนึ่งมากกว่า นอกจากว่าไปเจอ มือสองที่เป็นแบรนด์ดีแล้วซื้อมาทำกำไรได้จอยถึงซื้อแต่ส่วนมากจอยเลี่ยงที่จะไม่ซื้อเพราะจอยไม่ชอบขายรองเท้าค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อรองเท้ามือสองมาเนี่ย เราต้องเอามาทำความสะอาดนะคะทำยังไงที่ให้ดูใหม่นะคะ เพราะว่าต้องทำความสะอาดตรงนี้ด้วย แต่ว่าคู่นี้เป็นของใหม่นะคะ เพราะว่าไม่ผ่านการใช้งานมา แล้วก็ด้านในก็ไม่เลอะ แต่ว่าเขาไม่มีกล่องนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกซื้อมา 14 เหรียญ ขายไป 45 เหรียญใน Poshmark นะคะ ถ้าขายใน Poshmark เนี่ยก็จะโดนเสีย 20% ค่าฟรีในการขาย ต่อมา ตัวนี้ ลงปุ๊บนะคะ ขายได้ภายใน 1 วันนะคะ จอยไปได้มาจากร้าน TJ Maxx แนะนำช่วงนี้ TJ Maxx กับ Marshalls ลดราคานะคะ ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้แล้วเป็น reseller แม่ค้าเหมือนอย่างจอยแนะนำให้ไปซื้อรุ่นนี้มา อยากจะบอกว่าจอยหาไม่ได้นะคะ เมื่อวานก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ จอยหารุ่นนี้ไม่ได้คือแวะไปมาหลายร้านมากเลย ถ้าจอยเจอรุ่นนี้นะคะ มีกี่ตัวจอยเหมาหมดเลย แต่ไม่เจอนะ แต่ไม่เจออะบอกให้แบรนด์อะไรนี่ค่ะ Eileen Fisher อันนี้เป็น petite นะคะ petite ก็คือไซส์เล็กนั่นเองดูได้ยังไงตรงนี้ค่ะ เขาจะมีเขียนว่า petite นะคะ ให้ดู แล้วอันนี้เป็นไซส์ PS นะคะ ก็คือเป็นไซส์เล็กนะ เป็นไซส์เล็กนะคะ ของใหม่พร้อมป้ายราคา ป้ายราคาอยู่ที่ 68 เหรียญนะ จอยซื้อมา 8 เหรียญ ขายไปในราคา 30 เหรียญ ขายได้รวดเร็วมาก อันนี้คือตัวที่ 2 ของจอยนะ ตัวแรกจอยซื้อมาลงภายใน 1 วันขายได้ ตัวนี้เหมือนกัน โพสต์ลงไปภายใน1วันขายได้ใครเจอซื้อมา แนะนำเพราะจอยหาซื้อไม่ได้ไปซื้อมาขายนะแนะนำให้ต่อมา ตัวนี้จอยได้มาจากร้าน Goodwill Store จอยได้มาสักพักแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ลงขายนะคะเพิ่งจะโพสต์ลงนะคะภายใน1วันขายได้ นี่นะคะ แบรนด์ Lululemon ให้สังเกต ตาสัญลักษณ์นี้ถ้าใครเป็นคนใส่เสื้อผ้าออกกำลังกายค่ะน่าจะรู้จักแบรนด์นี้ดีอันนี้คือไซส์8นะคะมีป้ายให้คือตัว texture ตรงนี้ตัวแขนด้านนอกอะ เป็นเหมือนผ้ายืดอะค่ะเป็นเหมือนแบบ เหมือนผ้าที่เขาใส่แบบไปออกกำลังเขาเรียกว่าอะไรเล่นทางน้ำ เหมือนเล่นทางน้ำอะไรเงี้ยเพราะตัวเนื้อผ้าเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าจอยไม่รู้เหมือนกันนะแล้วนี้ก็เป็นอัดพีชด้านหลังนี่เป็นอย่างนี้ตัวนี้ซื้อมา5เหรียญ49ขายไป35เหรียญค่ะจริงๆจอยตั้งไว้50ลูกค้าเขาขอต่อเขาขอต่อมา30แล้วจอยต่อรอง กลับไป นะจอยต่อรองกลับไป40แล้วเขาก็ต่อรองมาอีก35เหรียญนะคะที่จอยรับเอาไว้เนี่ยเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าต่อรองมาส่วนมากที่จอยดูนะเขาจะต่อรองอยู่แค่2ครั้ง ครั้งที่3คือลูกค้าไม่ซื้อเลยไม่ซื้อเลยกับต่อรองกลับมาอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่านะ ใครแบบว่าจะใจแข็งมากกว่ากันนะคะแต่ส่วนมากจอยดูถ้าลูกค้าต่อรองมา2ครั้งส่วนมากจอยจะรับ offer เพราะว่าครั้งที่3ไม่เคยขายได้ค่ะลูกค้าไม่เอานะก็รอบ2มาก็เลยขายให้35เหรียญนะ อันนี้ก็คือสินค้าที่ขายได้ของวันนี้นะคะขายได้3ตัวจริงๆขายได้มากกว่านี้แต่ลูกค้ายังไม่จ่ายเงินถ้าลูกค้ายังไม่จ่ายเงินเนี่ยจอยก็จะไม่มาเอามารีวิวให้ดูนะโอเค จริงๆช่วงนี้จะบอกขายได้ทุกวันนะเอาจริงขายได้ทุกวันอย่างที่จอยเคยบอกถ้าใครติดตามจอยนะจอยเริ่มขายดีตั้งแต่คืนวันที่31เลยนะคะขายดีแบบเอางี้ไม่พูดขายดีพูดว่าขายได้ดีกว่าขายได้ทุกวันนะคะเพราะว่าร้านจอยเนี่ยมีทั้งแบบเป็น auction ก็คือการประมูลนะคะแล้วก็ เป็นการซื้อแบบตั้งราคานะคะลูกค้าก็มักจะ offer มานะคะก็คือต่อรองราคามาหรือบางทีอ่ะลูกค้าเขามากดคลิกไลค์สินค้าของเราใช่ไหมคะ จอยก็จะ offer ราคาให้เขากลับไปบางคนถ้าเขาชอบเขาก็ซื้อบางคนถ้าเขายังไม่โอเคเขาก็ต่อรองราคากลับมานะอันนี้คือเป็นช่วงนี้จอยจะขายได้แบบนี้ทุกวันเลยนะคะตั้งแต่ คืนวันที่31มานะต่อมาอันนี้จะซื้อมาใส่เองค่ะอันนี้จะซื้อมาใส่เอง ยังไม่มีจอยยังไม่มีเสื้อแจ็คเก็ตหรือเสื้อโค้ทนะคะที่เป็นโทนสีนี้นะคะแบบโทนสีนูดๆนะคะยังไม่มีเราเจอเนี่ย Club Monaco ค่ะของใหม่พร้อมป้ายราคานี่ของใหม่นะคะ ป้ายราคาอยู่ที่389เหรียญแต่จอยซื้อมาในราคา 30 เหรียญ 30 เหรียญนะคะ แล้วก็เสียค่าขนส่งอีกประมาณ 10 เหรียญหรือ 10 กว่าเหรียญ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 40 40 45 เหรียญก็พันต้นๆนะคะ คิดซะว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองช่วงวันปีใหม่นะคะ เพราะว่ายังไม่มีสไตล์นี้นะคะ คือเป็นสไตล์ที่แบบว่าสวยอะแล้วข้างล่างเนี่ยก็เป็นแบบ พู่ๆแบบนี้นะคะ แล้วมี hood ด้วย hood ก็เป็นคนละสีจอยมองว่าเท่ดีอะเอาไว้แบบใส่ไปแบบวันธรรมดาธรรมดาที่เราแบบไม่ต้องแต่งตัวอะไรเยอะแยะนะคะ อันนี้จอยก็เลยซื้อมาใส่เองนะคะ ถูกมาก ถูกมากจอยซื้อมาจากใน eBay นะคะ ซื้อมาจากใน eBay คือจะขายก็ขายได้นะคะ ถ้าขายก็น่าจะอยู่ประมาณสัก100เหรียญหรือ120เหรียญประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจอยเก็บไว้ใส่เอง ต่อมาอันนี้ก็ซื้อมาใส่เองเหมือนกันค่ะ สามารถขายได้เหมือนกันตั้งขายเนี่ยก็ส่วนมากจะอยู่ราวๆ100เหรียญนะคะ แต่จอยซื้อมาใส่เองเนาะ Club Monaco เหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะ เป็นของมือสอง แต่ว่าจอยเคยแนะนำไปแล้วว่าร้านนี้ค่ะ Linda's นะคะ Stuff นะคะ เป็น ร้านขายเสื้อผ้ามือสอง ขายทั้งมือหนึ่งมือสอง เสื้อผ้าแบรนด์ กระเป๋าแบรนด์รองเท้าแบรนด์ มีทั้งกุย มีทั้งหลุยกุชชี่พราด้านะคะ คือเขาเป็นแบบ consignment เลยนะคะ สามารถ เข้าไปดูเว็บไซต์ก็ได้ เว็บไซต์ก็ชื่อนี้หรือใน eBay นะคะ คืออันนี้คือเจ้าใหญ่ บอกเลยเขาเป็นเจ้าใหญ่ใน eBay จอยก็มาจะซื้อเสื้อผ้าร้านเขานะคะ ทั้งเอามาใส่เองแล้วก็ทั้งเอามาขาย เพราะว่าส่วนมากเขาจะประมูล auction ก็เยอะ ตั้งราคาซื้อก็เยอะแล้วเขาขายในราคาถูกที่สำคัญ ส่งฟรี ส่งฟรีค่ะ เรื่องของเรื่องเขาส่งฟรีคือแบบว่า คือถูกมากๆ ขายถูกแล้วยังส่งฟรีอีกนะคะ เจ้าเล็กๆอย่างเราเนี่ย อาจจะทำตามเขาไม่ได้เขาทำได้ เพราะว่าเขาแบบลงสินค้าในจำนวนเยอะๆ แล้วเขาก็ใช้แบบถัวเฉลี่ยเอาบางตัวได้มากได้น้อยเขาก็ถัวเฉลี่ยกันไป แต่ถ้าเราเป็นเจ้าเล็กๆ ถ้าเราขายถูกด้วย free shipping ด้วยจะบอกว่าไม่เหลือค่ะ จอยเคยลองทำมาแล้วมีอยู่ปีหนึ่งจอยเคยลองทำมา ขายดีขายดีมาก วันหนึ่งขาย 10-20 ชิ้นนะคะ แต่รายปีมาคิดแล้วได้กำไรน้อยมาก เพราะว่าทั้งส่งฟรีด้วยขายถูกด้วยลูกค้าไม่ชอบตีของคืนกลับมานะคะตีของคืนกลับมากำไรก็ไม่ได้ขาดทุนทั้งค่าส่งไปค่าส่งกลับอีกนะคะ จอยเคยลองทำเทคนิคเหมือนอย่างเขามาแล้วนะคะ เราเจ้าเล็กเราไม่รอดค่ะ มันได้กำไรน้อยมาก จอยก็เลยเปลี่ยนนะคะ คือทุกวันนี้คือไม่มี free shipping นะคะ คือไม่มี free shipping ในร้านของจอยลูกค้าอยากได้ลูกค้าจ่าย ลูกค้ามีปัญหาไม่ชอบลูกค้า ตีคืนกลับมาลูกค้าก็จ่ายนะ มาต่อ <laughs> อันนี้ค่ะ Club Monaco นะคะ เป็นเสื้อแบบว่าเป็นเสื้อโค้ท แต่ผ้าตัวเนี้ยไม่หนามากนะคะ จอยชอบโทนสี จอยยังไม่มีโทนแบบสีออกชมพูอ่อนๆนะ แล้วอันนี้เป็นผ้าวูกับผ้าโมแฮร์นะคะ ก็จะเป็นแบบว่ากึ่งขนๆนิดนึงนะ แบบว่าในวันที่แบบว่าไม่หนาวมาก หรือวันไหนที่แบบจอยต้องออกไปข้างนอกแบบว่าเนาะทางการนิดนึงก็อยากจะดูดีหน่อย ประมาณนี้นะคะ เป็นเสื้อโค้ทนะคะ ก็ใส่อะไรข้างในคือใส่มาแล้วดูดีแล้วมีกระเป๋าข้างด้วย นี่ค่ะ อันนี้เป็นไซส์ S นะคะ ก็พอดีถ้าไซส์ XS จอยกลัวเวลาเราใส่เสื้อสเวตเตอร์หรือใส่อะไรข้างในมันจะไม่สวยเนาะก็เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ นี่ก็คือสินค้านะคะที่จอยขายอะไรได้แล้วจอยก็ซื้ออะไรมานะคะแต่ซื้อมาก็คือซื้อมาใส่เองนะคะไม่ได้ขายแต่ถ้าจะขายก็ขายได้ราคาเหมือนกันนะคะก็ถ้าใครอยากจะอุดหนุนสินค้าในร้านของจอยนะคะเดี๋ยวยังไงดูใต้คลิปด้านล่างแล้วกันนะคะจอยจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะกดเข้าไปดูร้านของจอยก็คือใน eBay แล้วก็ Poshmark ถ้าใครสนใจอยากจะอุดหนุนนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในอเมริกาถ้าอยู่ในอเมริกาเนี่ยค่าขนส่งก็จะถูกแต่ถ้าอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือประเทศอื่นนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ใน eBay เลยนะคะก็เพราะว่าจอยตั้งระบบเอาไว้ว่าสามารถส่งขายต่างประเทศได้ด้วยก็ชอบสินค้าตัวไหนนะคะถ้าเป็นคนไทยด้วยกันก็ทักทายส่งข้อความมาเผื่อรุ่นไหนจอยลดราคาให้ได้อะไรเงี้ยก็ทักทายกันมาก่อนแล้วกันก็ลองดูแล้วกันนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามช่องจอยถ้าใครชอบนะคะในด้านการค้าขายนะคะจอยถนัดค้าขายออนไลน์นะคะอยู่ในอเมริกาถ้าใครอยากมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมทำงานอยู่บ้านเหมือนอย่างที่จอยทำทุกวันนี้นะคะก็ติดตามเอาไว้ติดตามดูแล้วกันส่วนมากจอยก็มาจะพาไปช้อปปิ้งนะคะว่าจอยซื้อสินค้าที่ไหนซื้อมาราคาเท่าไหร่ขายราคาเท่าไหร่นะคะก็ติดตามดูแล้วกันนะคะยังไงวันนี้จอยไปก่อนแล้วมาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะว่าจอยจะมีอะไรดีๆมารีวิวให้ดูอีกนะคะวันนี้จอยไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ